เปิดข้อความสุดท้าย ผู้กำกับเบิ้มพิมพ์ไปในแชทกลุ่มก่อนปลิดชีพตัวเอง วันนี้เราจะพาไปเปิดข้อความสุดท้ายของผู้กำกับเบิ้มหรือผู้กำกับวชิรา ยาวไทยสงค์พิมพ์ไปในแชทกลุ่มก่อนปลิดชีพตัวเอง วันที่ 11 กันยายน ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน พิธีพระราชทานเพลิงศพ พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว เสร็จสิ้นลงแล้ว ท่ามกลางความโศกเศร้าและความคิดถึง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า มีเพื่อนข้าราชการตำรวจบางนายถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้เป็นประธานนำข้าราชการตำรวจในการวางดอกไม้จันทร์จากนั้นเพื่อนข้าราชการตำรวจทยอยเดินขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ซึ่งพิธีถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ และล่าสุดมีรายงานข่าวด่วน ผู้กำกับวชิรา ยาวไทยสงค์ หรือผู้กำกับเบิ้ม ผู้กำกับ2บก.ทล.ผู้บังคับบัญชาสารวัตรแบงค์ และเป็นคนที่โทรศัพท์ตามให้ไปบ้านกำนันนก ปลิดชีพตัวเองคาบ้านพักย่านจังหวัดปทุมธานี โดยญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ไม่ทันเสียชีวิตระหว่างทาง นอกจากนี้ทางด้านอมรินทร์ได้มีรายงานว่า ผู้กำกับเบิ้มพิมพ์ไปในแชทกลุ่มไลน์ลาครั้งสุดท้ายของเพื่อนนรต.รุ่น 55 บอกว่าจะฆ่าตัวตาย ซึ่งเพื่อนๆก็เข้ามาให้กำลังใจ และไม่มีใครคาดคิดว่าผู้กำกับเบิ้มจะเลือกจบชีวิตไว้แบบนี้